ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีพระอุปัชฌายะเป็นต้น สาธุ ได้เวลาแล้วท่านสาธุชน มาพร่ำบ่น สาธยายธรรมกันเถิดหนา มาบูชาพระด้วยการเปล่งวาจา มาเถิดหนาร่วมภาวนากันเถิดสาธุชน ปีใหม่เข้ามาแล้วได้วันที่สอง สิ่งใดๆที่คิดว่าจับต้องได้ทุกแห่งหน ก็ล้วนแต่อนิจจัง ทุกขังอนัตตาไร้ตัวตน อยู่ในกฎไตรลักษณ์ล้วน ทุกอย่างทุกสิ่งเป็นเช่นนั้น มาเถิดสาธุชนมาร่วมพร่ำบ่นสาธยายกันเถิดหนา เพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่ามีราคา ให้ชีวิตได้ก้าวหน้าไปสู่ความเจริญ อ่ะญาติโยมทุกท่านวันนี้ก็ได้เวลา ที่เราจะได้ มาทำกิจหน้าที่ของเรา กันตามปกติ ตอนห้าโมงครึ่งวันนี้ก็ทำวัดเย็นกันตามปกติที่วัด พระสงฆ์ทั้งหมดสิบสามรูปนำโดยท่านพ่อพระครูสุธรรมาธร เจ้าคณะตำบลเนินทรายเจ้าอาวาสวัดธรรมพิมุข ท่านพ่อก็ นำทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น นำศิษยานุศิษย์ปฏิบัติธรรมกัน มีช่วงเวลาว่าง ก็จะมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ เสนาสนะ ศาลาวิหารลานเจดีย์ในวัด ท่านพ่อก็ยังไหวอยู่ยังเดินยังทำยังลุกยังนั่ง ยังถือว่า <coughs> ไม่ค่อยจะใช้ใครด้วยซ้ำ นะลงมือทำซะก่อนแล้วแม้พระผู้เฒ่าไปแล้วเนี่ยพระหนุ่มๆก็ต้อง ขยับเนื้อขยับตัวกันเต็มที่เลย อาโยมมาเถอะนะบอกญาติพี่น้องมา <coughs> นะช่วงนี้ระบบของ Facebook อาจจะแจ้ง <coughs> แจ้งบ้างไม่แจ้งบ้าง นะเตือนบ้างไม่เตือนบ้างแต่ให้รู้เวลากันว่าสองทุ่มตรงเนี่ยนะเราก็มาเจอกันตรงนี้ นะก็คลิกเข้ามานะอย่ารอให้ระบบแจ้ง นะถ้ารอให้ระบบแจ้ง บางวันหรือจำนวนบ่อยครั้งที่เขาไม่แจ้ง นะก็จะไม่ได้มาร่วมสวดมนต์เป็นหมู่คณะ มาเถอะโยมมาเถอะช่วงนี้ผิดปกติเยอะเลยมากๆปกติในช่วงนี้ต้องขึ้นไปถึง สองพัน สามพัน แล้ว แต่ก็ยังอยู่แปดร้อยกว่า ช่วงนี้มีความผิดปกติงั้นโยมต้องคลิกเข้ามาดูนะต้องคลิกเข้ามาดู ตั้งเวลาไว้เลย กำหนดเวลาไว้หรือคนที่เข้ามาแล้ว โยมก็ช่วยแจ้ง แจ้งคำว่าอาตมาไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าแชร์ ก็ใช้คำว่าแจ้งบ้างคำว่าแจ้งก็คือโยมก็ แชร์นั่นแหละ นะหรือคำว่ากระซิบนะกระซิบก็คือแชร์นั่นแหละ นะหรือว่าชวนเชิญนะก็คือคำว่าแชร์นั่นแหละ คำว่าแชร์นี่ก็ไม่ไม่เข้ากับหน้าตาอาตมาเลยนะ เราก็พระบ้านนอก นะจะไปแชร์เชร์อะไรนักหนาก็ดูแปลกๆ โยมมีคำถามอะไร สงสัยยังไง บ้างไหม อืม เวลาพระสวดมนต์ แม่บ่นว่ารำคาญเจ้าค่ะ เคยมีคนถามคำถามนี้ไว้ว่า แม่บอกพอได้ยินเสียงสวดมนต์นะพระสวดมนต์แล้วรำคาญ ไม่ใช่เฉพาะพระอย่างเดียว นะลูกหลานคนไหนสวดมนต์ในบ้านนี้แม่ก็บอกว่ารำคาญ บอกว่าอันนี้ <coughs> ไม่ดีนะ พยายาม ชวนคนในบ้านเนี่ยสวดมนต์ นะจนกระทั่งให้เป็นเรื่องปกติ อย่าให้รู้สึกว่าเสียงสวดมนต์เป็นเรื่องน่ารำคาญใจ นะอย่าให้รู้สึกว่าของดี กลายเป็นสิ่งรบกวนจิตใจ แล้วตรงนี้จะเป็นเรื่องที่น่ากลัว พอเมื่อถึงวันที่สติเหลือน้อยที่สุดนะสติกับสตางค์นี่บางทีมันก็จะอยู่ใกล้ๆกัน นะสติสตางค์เหลือน้อย นะถ้าสติน้อยหน่อยสตางค์ก็จะน้อยตามแต่ถ้าถ้าสติดีการหากินก็จะมีช่องทาง ช่วงที่สติน้อยๆนะใกล้จะสิ้นลม สัญญาคือความคุ้นเคย คุ้นเคยกับการที่ รังเกียจ ไม่ชอบ ไม่ชอบการสวดมนต์ เกลียดการสวดมนต์ ก็จะกลายเป็นอุปนิสัย และจะกลายเป็นนิมิต คตินิมิต นะเพราะจิตก็จะไปคว้าอารมณ์ที่คุ้นเคย นะเวลาเราฝันเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของอารมณ์ที่คุ้นเคย นะมีจิตที่ฟุ้งซ่านกำลังคิดด้วยเรื่องใดๆคุ้นเคยกับเรื่องนั้นๆตอนที่สติสัมปชัญญะเหลือน้อยตอนช่วงหลับ ก็เป็นไปได้โดยส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะโดยส่วนหนึ่ง ก็จะไปเก็บเรื่องนั้นมาฝันก็มี นะหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ก็ได้ อาจจะมี เทพยดาหรือมีอะไรที่จะมาดลจิตดลใจมาสร้างรางสังหรณ์ ลางไม่ใช่รอเรือลอลิง ลางสังหรณ์ ทำให้เกิดการฝันได้นะ จะฝันช่วงหัวค่ำช่วงเที่ยงคืนช่วง ตีสองตีสามนะใกล้สว่างตีสี่ตีห้าก็ ไม่เป็นประมาณ อันนี้ไม่ลงลึกเพราะไม่ทราบ นะทราบแต่ว่าโดยส่วนหนึ่งก็คือโดยส่วนหนึ่งนะเกิดจากการที่ จิตกำลังคิดเรื่องนั้นๆนะและเมื่อคิดเรื่องนั้นบ่อยก็เลยกลายเป็นเก็บไปเป็นความฝัน นะหรือบางทีสังเกตไหมว่าเราก็ไม่ได้นึกถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไป นะบางท่านที่พ่อแม่เสียไปแล้วเนี่ยก็ บอกว่าผมก็ไม่ได้คิดถึงนะไม่ค่อยได้นึกถึงสักเท่าไหร่แต่ก็ทำไม ทำไมฝันเห็น นะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่อาจจะมีจิตลึกๆหรือเปล่านะจิตลึกๆที่ รู้สึกนึกถึงอยู่ แต่เราอาจจะนึก มันไม่เห็นชัดแต่มันเป็นจิตส่วนลึกก็ได้ นะอันนี้ก็ไม่กล่าวเพราะไม่ทราบ ฉะนั้นอย่าให้แม่รู้สึกรำคาญเสียงสวดมนต์นะโยม นะโดย พยายามหาวิธีหาวิธีที่จะ ทำให้เสียงสวดมนต์เป็นเป็นเรื่องดี เมื่อวาน นะท่านพ่อพระครูสุธรรมาธรนะเจ้าอาวาสวัดที่อาตมาจำพรรษากับหลวงพ่อมายี่สิบกว่าปีนะนะ นะหลวงพ่อก็อบรมตอนเย็น นะตอนเช้าๆก็จะ สนทนาธรรมสักเล็กน้อยตอนเย็นก็สนทนาธรรมสักเล็กน้อย เมื่อวานเย็นนะท่านพ่อพูดถึงเรื่องของ คนที่เขาขายหอย <laughs> มียายคนหนึ่ง ยายที่ชอบ การหาหอย หอยโข่งหอยขมหอยอะไรนี่แหละ นะก็แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีอาชีพโดยการเก็บหอยขาย แล้วก็ค่อนข้างจะ อยากได้เยอะ นะอยากได้เยอะจิตก็นึกถึงแต่จะไปจับหอย นะจะไปหาหอยขมแล้ว จะไปหาหอยขมหาหอยแครงหาหอยขาวถ้าไปทะเลก็เป็นหอยขาวหอยพอก ตามป่าชายเลน จะไปหาหอยมาขาย จิตก็นึกถึงแต่ อยากจะไปหาหอย แล้วก็ตลอดชีวิตก็เป็นแบบนี้ จนวันหนึ่งก่อนที่จะตายลง ก่อนที่จะตายเนี่ย ก็นิมนต์พระมาลูกหลานนิมนต์พระมาสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยยายก็นอนยายก็นอนนอนหลับอยู่บนเตียงแล้ว พระก็กระซิบแล้ว อาโยมท่องอรหังนะ อรหังนะ อรหังอรหังอรหัง พระก็พยายามนำ ถ้าอาตมาไปคุยกับคนที่ใกล้จะสิ้นลมก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกัน อาโยม นะอรหังนะอรหังยายก็ ยายก็ท่องอรหัง อรหัง อรหัง พักเดียวเริ่มชักเริ่มเปลี่ยนละ อรหังอรหัง อรหอย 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 อรหังกลายเป็นอรหอย อืมท่านพ่อเล่าเมื่อวานเย็นนะหลวงพ่อเล่าเมื่อวานตอนเย็นอรหอยอรหอยคือจิตคิดแต่จะไปจับหอย จะไปหาหอยขมหาหอยโขง แล้วพอก่อนจะสิ้นลมก็จิตก็ไปนึกถึงหอยอรหอยอรหอยอรหอยแล้วทีนี้ไม่หยุดเลย จนกระทั่งสิ้นลมตายลงไป นะก็ไม่ทราบว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ตอนจบลงแล้วยายคนนี้ไปเกิดเป็นหอยหรือเปล่า แต่ถ้าเทียบเคียงกับที่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะว่าจิตลักษณะแบบไหน มันก็จะเป็น เป็นลักษณะของที่ที่ไปก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ถ้าจิตร้อนๆที่ที่ไปก็ร้อนจะเรียกว่านรกเรียกว่าเปรตอสุรกายอะไรก็ตามแต่เถอะแต่ก็ร้อน นะไปไปไปในที่ที่รุ่มร้อน แม้แต่จะไปเกิดเป็นมนุษย์นะก็เป็นมนุษย์แบบร้อนๆนะร้อนทุกด้านเลยการเงินก็ร้อนคู่ชีวิตก็ร้อนครอบครัวนี่ตั้งแต่เด็กมาโหพ่อแม่ตบตีกันเถียงกันด่ากันขว้างข้าวของทั้งวันนี่ร้อน การศึกษาก็ร้อนสมองจำอะไรไม่ได้เลย นะเรียนไม่เก่งเลย ก็มี นะร้อนทุกเรื่อง อย่างนี้ก็มี หรือว่าจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานบางทีก็เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ร้อนๆเป็นขี้เรื้อนเต็มตัวเนี่ยสุนัขเนี่ย วิ่งเข้าไปนอนอยู่ใต้หอระฆังก็เกายิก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  ไปนอนใต้ถุนกุฏิพระก็เกายิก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 จะไปนอนใต้ถุนโบสถ์ก็เกาอยู่นั่นแหละ ร้อนไปหมด อืม งั้นจิตลักษณะแบบใดก็ไปแบบนั้นร้อนๆ อาระหอยอาระหอย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่ายังไงก็ไม่ทราบนะ เอางั้นถ้าอย่างนั้นคนพระพระไปกระซิบอโยมอรหังไม่ได้ก็สัมมานะโยมนะสัมมาสัมมา สามมา สามมาใช่ไหมท่านงวดนี้สามมาใช่ไหมสามนำหน้ามาเลยใช่ไหมตัวต่อไปเป็นเลขอะไรละท่าน ห้าแปดงวดที่แล้วฉันก็ไม่ถูกนะท่าน เชื่อเถอะโยมถ้าคนมันคิดเรื่องหวยมันก็สัมมามันก็จะไปสามมาอีกนั่นแหละ อืม นะหรือว่าเขาก็คงจะคิดเป็นเรื่องเล่นๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะถ้าคนจิตมันฟุ้งซ่านหรือเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องนั้นๆ เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องใดๆล่ะ เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องไหนๆอ่าอรหัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสามมาเลยท่าน <laughs> ก็อาจจะไปนึกถึงหวยก็ได้ อ่าฉะนั้น <coughs> โยม นะที่คุณยายท่านนี้ไม่ชอบสวดมนต์ก็สวดเถอะ เวลาเราใส่ซองทำบุญ ใส่น้อยๆได้ไหมคะ โยมถามใส่น้อยๆได้ไหมคะ ก็ได้อย่างนั้นละโยมไม่ใส่ก็ได้อืมเขาเอาซองมาให้ไม่ใส่ก็ได้จะจะเป็นไรไปถ้าเราไม่มี แต่ก็ใส่เถอะ นะต้นทุนซองมันก็พิมพ์มาก็อยู่ประมาณสัก บาทกว่าๆมั้งหรือแพงกว่านั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่เคยทำถ้าสมมติบาทห้าสิบ นะบาทห้าสิบสตางค์นะเราใส่ไปสักสามบาท วัดก็ไม่ขาดทุนแล้วโยมอย่างน้อยๆก็ได้กำไรมาบาทห้าสิบ <laughs> ใช่ไหมเออ ไม่ต้องไปใส่เยอะถ้าไม่มีอย่าไปขืน ขืนไม่ได้โยมขืนแล้ว ขืนแล้วเป็นทุกข์ แต่ก็ยังไงขอให้ยิ้มไว้ก่อน เวลาพอจะใส่ซองอะไรต่างๆเหล่านี้นะเอาซองจบหัวจบเกล้านะสองมือนะ นะจบหัวจบเกล้านะสาธุสาธุข้าพเจ้าใส่ไปห้าบาทแล้ว ถ้าใครถาม โอ้ทำบุญเหรออ่าใช่ทำบุญสิไม่ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทำบุญ <laughs> ใส่ไปเท่าไหร่ห้าบาท แล้วทำไมยิ้มจังเลยแค่ห้าบาทเองเอา ตังฉันนะ ฉันห้ามาของฉันได้ห้าบาทอะ ดีใจ <laughs> สาธุ ห้าบาทต้องยิ้ม นะ ไม่ใช่ไปทำบุญแล้วหน้าบึ้ง ทำหน้าเป็น อะไรไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง อืม ทำหน้าเป็นโดนอี ไก่บินโดนอีโต้ขว้างหัวเนี่ยนะ อย่าไปทำหน้าแบบนั้น ยิ้มไว้ก่อน ยังไงก็ นะ จิตมันผ่องใส ให้จิตมันผ่องใสในขณะที่ทำบุญ จิตลักษณะที่ผ่องใสนี่แหละ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ มีสุคติในตอนเป็น และสุคติตอนตายมันก็ มันก็แล้วแต่แต่เราสะสมจิตที่เป็นสุขตอนเป็นแล้วอ่ะ นะ สภาพอย่างใดมันก็พาไปตามสภาพอย่างนั้นแหละเราก็ได้แต่สร้างเหตุ ไม่ต้องไปถามหรอกตายแล้วจะไปสวรรค์ไปนรกตายแล้วจะไปนู่นไปนี่มันดูปัจจุบันนี้เองโยมดูปัจจุบันนี้แหละว่าปัจจุบันนี้นะเรากำลังสะสมสภาวะจิตที่ มันร้อนหรือมันเย็น ถ้าสะสมจิตที่ร้อนแล้วไปถามพระหนูจะได้ไปเย็นไหมคะ ก็พระก็ไม่รู้พระก็ต้องถามโยมโยมทุกวันนี้ร้อนหรือเย็น ร้อนเจ้าค่ะงั้นไม่ต้องถามกลับบ้าน อ้าวยังไม่ได้ตอบเลยค่ะเอาก็มันเป็นไปตามเหตุที่โยมสร้างนั่นแหละ นะ อ่ะโยมวันนี้ เดี๋ยวเช็คนะเช็คสมาธิหน่อยที่อืม นะ มีโยมบอกว่าพระอาจารย์ตอนนี้สมองพระอาจารย์ยังจดจำอะไรได้ดีไหม มันก็ดีได้ทุกอย่างละโยมแต่บางทีถ้าง่วงง่วงเนี่ยอย่างตอนนี้ง่วงแล้วจริงๆอยากจะหลับตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งแล้วนะ <laughs> อยากจะหลับแล้ว แต่ก็มาตั้งเวลากับตัวเองไว้สองทุ่มมันก็เลยต้องเหมือนมีงานทำในรอบกลางคืน นะแล้วก็สมมุติเราหลับสักทุ่มหนึ่งนะก็ไปตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสาม อย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นมาภาวนาช่วงตีสามได้ นะจำวัดหัวค่ำไว้ก่อน กลัวจำวัดไม่ได้เหมือนกันโยมแต่ตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่นะชื่อวัดธรรมาภิมุขที่อยู่เนี่ย เนี่ยก็ <coughs> นะลองเช็ค นะเช็คสติกับธรรมะอะไรสักตอนหนึ่ง อืม อ้าวเห็นเล็บเห็นเล็บก็เป็นธรรมะกับเล็บหน่อยก็แล้วกัน เขาเจริญพรมองเห็นเล็บที่เหน็บอยู่ที่เนื้อ หยิกเล็บแต่เจ็บเนื้อเล็บไม่มีความรู้สึกแต่เนื้อมีความรู้สึกเมื่อเนื้อติดกับเล็บเล็บติดกับเนื้อ เมื่อหยิกที่เล็บเล็บไม่เจ็บแต่ก็ไปเจ็บที่เนื้อคนบางคนก็เช่นกัน เวลาถูกเวลาถูกพูดจาค่อนเคาะเวลาพูดจาค่อนแคะเวลาพูดจาส่อเสียดโดนส่อเสียดด้วยการที่เขาพูดถึงคนคนนั้นพูดถึงคนเสื้อแดงคนเสื้อสีเขียวคนเสื้อสีฟ้าแต่บังเอิญเราก็ใส่เสื้อที่มันเป็นลายสีเขียวสีฟ้าสีแดงเขากำลังด่าคนคนนู้นแต่ทำไมเรารู้สึกมาเจ็บที่เราบางทีการที่หยิกเล็บแล้วเจ็บเนื้อ มันก็คงจะเป็นลักษณะที่ว่าการที่จิตของเราไปผูกอยู่กับกับอารมณ์บางอารมณ์ที่มันไปเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับที่คนคนนั้นกำลังพูดถึงคนอีกคนหนึ่งแต่รู้สึกเจ็บมาที่เรา เลยกลายเป็นว่า บัดนี้มีหลายๆคนที่รู้สึกเจ็บได้ง่ายๆ กับเรื่องที่มันอยู่รอบๆตัวเรื่องนั้นก็เจ็บเรื่องนู้นก็เจ็บเรื่องนี้ก็เจ็บเพราะ เราก็มีแผลอยู่ในใจของเราที่มันเกี่ยวเชื่อมโยงกับเรื่องราวนั้นๆฉะนั้น เล็บกับเนื้อที่ติดอยู่กำลังเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า ขอให้เราทุกท่าน ได้พยายามแยกส่วนเถิด หยิกที่เล็บความจริงไม่ได้เจ็บแต่เพราะแรงกดมันทำให้เจ็บไปที่เนื้อวันนี้เรื่องใดๆที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวนั้น ก็เป็นธรรมชาติของการเกิดขึ้นเสียงที่เขาด่ากันก็เป็นลำพังเฉพาะเสียงที่ด่ากันแต่เมื่อเราเอาจิตเข้าไปเกี่ยวพันเมื่อไหร่เราก็เป็นทุกข์ได้เมื่อนั้นเหมือนกับหยิกเล็บแล้วเจ็บเนื้อ ก็เจริญพร อ่ะเช็คสติหน่อยนี่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เคยคิดนะอันนี้ลองมานั่งพิจารณาว่าเออมัน แต่มันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดหรือว่ายังไม่ได้คมคายอะไรมากมาย ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมาย นะก็ลองไปพิจารณาต่อแล้วกันโยมรอบๆตัวมีธรรมะเต็มไปหมด เอาโยมพูดยาวมาตั้งยี่สิบห้านาที พอโยมบางคนบอกว่าอยากฟังพูดนานๆมากกว่าสวดมนต์ให้สวดมนต์น้อยลงนิดหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ โยมก็บอกว่า สวดเองก็ได้สวดเองก็ได้แต่ไหนๆพระมาแล้วก็ พูดธรรมะให้ฟังก็ดี งั้นก็แบ่งๆกันนะเฉลี่ยเฉลี่ย ตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังโอวาทปาติโมคคาทายโยพนามาเส สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปะชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเคจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มาตัญญุตาจะภัตตสเมงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสง่า อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลพร้อมกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยะคุณังอหังวันทามิ สาธุอนุโมทนาบุญ <coughs> ที่ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะหลายๆท่านก็ได้ไป ทำบุญทำกุศลกันนะ เป็นการเติมบุญให้กับชีวิต ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรเลยนะแล้วก็ความสนุกสนานอะไรต่างๆก็อยู่ในขอบเขตที่อาตมาเชื่อว่า นะทุกๆท่านมีสติควบคุม ตนเองได้ดีนะว่าเราควรจะต้องมี พฤติกรรมในช่วงการเทศกาลต่างๆเหล่านี้อาศัยช่วงเทศกาลเหล่านี้สร้างบุญสร้างกุศลเสียเลย นะไม่เป็น อาศัยเทศกาลทำให้มีสติน้อยลงแต่ช่วงเทศกาลจะเป็นเหตุให้เกิดสติมากขึ้น นะเช่นเพียงแค่กลับไปหาพ่อหาแม่ นะกลับไปบ้านพบปะพี่น้องกัน นะแล้วก็มีกิจกรรมที่ทำให้เกิดสติไม่เป็นกิจกรรมในการทำลายสตินี่ก็ถือว่า อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง นะก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายเดินทางกลับ สู่ การเข้าโหมดของการทำงานอีกวันสองวันข้างหน้าด้วยความปลอดภัยนะโยมนะเดินทางทุกเส้นทางยังมีสติ นะใช้สติในการเดินทาง และขอให้ความตั้งใจในการเดินทางด้วยความจงใจ ตั้งใจให้เกิด ความปลอดภัย จงนำมาซึ่งความปลอดภัยจริงๆให้ทุกท่านถึงที่หมายปลายทางทุกที่หมายปลายทางด้วยความปลอดภัย ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกทุกท่าน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง อ่ะโชคดีโชคดี มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆท่านเทอญ